เนาะลุงตู่ถูกด่ามาแปดเก้าปีในประเทศเจริญเอาเจริญเอาเจริญเอา ต่างชาติเขาก็ต่างชาติเขาก็มีสมองเด็กต่างชาติเขามาฟังแต่คำด่าประชาชนเด้เนาะแต่ก่อนฉันก็คิดว่าฉันบ่กล้าด่านายกเดี๋ยวย่านต่างชาติเขาบ่เชื่อมั่นนายกขนาดประชาชนยังด่าเนาะแต่ก่อนฉันก็คิดจังซั่นแต่ว่าทุกมื้อนี่มันเปลี่ยนไปแล้วฉันรู้สึกว่าอันต่างชาติเขาก็ฉลาดเด้สู เขาก็ฮู้นักลงทุนเขาก็ฮู้ว่าไผดีไผชั่วไผเป็นคนน่าเชื่อถือไผเป็นคนบ่น่าเชื่อถือตั้งนักลงทุนเขาฮู้เขาบ่มาฟังประชาชนดอก ประชาชนบอกว่าประชาชนบอกว่าอันนี้บ่ดีอันนี้ชั่วแล้วต่างชาติเขาสิเชื่อเขาบ่มาฟังประชาชน เพราะว่าหยังประชาชนนั่นแหละมันงาว ประชาชนนั่นแหละมันงาวสิอันนั้นเฮาก็ด่าต่อไปเฮาเฮาก็ด่าโลดมันสิได้ ด่านายกด่านายกแล้วประเทศเจริญแต่ว่ามึงต้องด่าในสิ่งที่ถูกต้องเด้ จะไปบิดมึงจะไปบิดเบือนมึงจะไปใส่ร้ายมึงจะไปกล่าวหา ว่าเนาะเป็นหยังอ่ะแม่ติ้วเอ้าขันมึงไปใส่ร้ายกล่าวหามึงก็บาป บาปเนาะเข้าใจบ่ดีบ่ดีเขาสิฟ้องหมิ่นประมาทมึง เมื่อมึงอาจสิบ่เจอนายกใจดีคือลุงตู่เด้มึงอาจสิไปเจอนายกแบบนายกแบบเขาบ่ใจดี นายกที่แบบอยากได้เงินอยากได้เงินอยากฟ้องประชาชน เพราะฉะนั้นต้องพูดเรื่องต้องพูดเรื่องจริงนะต้องพูดเรื่องจริงทำไมต้องพูดเรื่องจริงเพราะว่าถ้าพูดเรื่องจริงแล้วอ่ะถ้าขึ้นศาลถ้าเขาฟ้องเราอ่ะ เขาเขาไม่ค่อยฟ้องเราเพราะว่าขึ้นศาลมันต้องพิสูจน์ความจริงต่อศาลไงมันต้องพิสูจน์ความจริงต่อศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพิสูจน์ความจริงต่อศาลเขาจะเอาเรื่องจริงไปพูดอะไรที่พิสูจน์กันในศาลเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดพอมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเนี่ยมันก็โกหกประชาชนไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพูดเราเราด่านายกเรื่องความจริงอ่ะเรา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 ไม่ถูกฟ้องหรอก ถูกฟ้องหรอกเพราะว่าโดยเฉพาะถ้าเกิดเขาทำผิดถ้าเกิดเขามีทุจริตคอร์รัปชันเขายิ่งไม่ฟ้องเราเพราะอะไรคะเพราะว่าเขากลัวความจริง เขากลัวการพิสูจน์เขากลัวการพิสูจน์ในศาลที่จะต้องพูดความ จริง ใช่ไหมเขาพูดความจริงเนี่ยจากที่เขาฟ้องหมิ่นประมาทเราเนี่ยเขาอาจจะต้องติดคุกอะไรก็ได้ไง เออเขาก็ต้องติดคุกอะไรก็ได้นะแพนด้าประชาธิปไตยไทยแลนด์เออ เออฉันไม่เอาหรอกแพนด้าประชาธิปไตย ประชาธิปไตยแบบเสื้อแดงเสื้อส้มกูไม่เอาค่ะกูไม่เอา ดูปากกูนะคะดูปากกูนะคะประชาธิปไตยแบบเสื้อแดงเสื้อส้มประชาธิปไตยแบบทักษิณแบบพี่ทวยแบบธนาทวยนะคะกูไม่เอาค่ะ ประชาธิปไตยพาพังกูไม่เอาค่ะ ไม่เอานะคะดูปากกูนะคะแพนด้ามึงดูปากกู นะคะดูปากกูค่ะ นะคะไม่เอาค่ะประชาธิปไตยแบบแบบแบบนี้กูไม่เอา เออนะคะกูจะเอาแบบกูจะเอาแบบลุงตู่นะคะกูจะเอาแบบลุงตู่ค่ะ นะคะขนาดประชาชนด่ากันทั้งประเทศกูก็ทำงานกูก็ทำงานประเทศก็เจริญเอา กูจะเอาแบบนั้นนะคะกูจะเอาแบบนั้นนะคะกูกูชอบแบบนั้น ไม่ชอบนะประชาธิปไตยในฝัน กูไม่ชอบเรื่องราวที่มันอยู่ในความฝันนะกูชอบความจริงกูชอบอะไรที่จับต้องได้ เออมีหน้าตาดูไม่ฟ้องประชาชนด่ามาตลอดแปดเก้าปี โอ้ยเขาไม่ฟ้องพวกมึงหรอกเขาไม่ฟ้องพวกมึงหรอก ทำไมคะเอ้าเขาเป็นคนดีไงเขาเป็นคนดีเขาไม่ฟ้องมึงหรอก เขาไม่ฟ้องมึงหรอกค่ะ นะ เออแล้วไอ้ที่มึงมึงด่ามึงก็ด่าต่อไปมะขี้กากมึงจะได้ขึ้นหัวเลย กูกูไม่ห้ามมึงหรอกมึงอยากด่าคนดีมึงก็ด่าไปผลสุดท้ายมึงก็ได้รับกรรมของมึง แล้วแต่มึงอะค่ะ นะ มึงอยากจะบิดเบือนมึงอยากจะด่าเขามึงก็ด่าไปแล้วแต่มึงไม่เกี่ยวกับกูนะไม่เกี่ยวกับกูค่ะ เออการที่กูด่าคนโกงกินชาติบ้านเมืองการที่คุณด่าคนเลวคนทำลายชาติคนทำลายประชาชนเนี่ยอย่างน้อยๆกูได้รักษาประเทศชาติกูไว้นะประชาชนคนไทยได้หลุดพ้นจากไอ้พวกโกหกหลอกลวงนะไอ้พวกที่บอกทำเพื่อประชาชนทำเพื่อประชาชนพอมันได้เป็นรัฐบาลมันก็เอาแต่ผลประโยชน์เข้าตัวเองเอาแต่พวกพ้องตัวเองอนุมัติแต่งบอสังหาอสังหาสองสามรอบนะ แล้วก็จะมาแก้กฎหมายให้ต่างชาติมาซื้อที่ดินมาครอบครองที่ดินในประเทศอีกนะคะเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ขายบ้านได้ง่ายขึ้นหรือเปล่านะซึ่งฉันก็รู้สึกว่าไอ้ที่มึงเข้ามาเนี่ยมึงเพื่อตัวเองทั้งนั้นไม่ได้มีอะไรเพื่อประชาชน เออเพราะฉะนั้น กูด่ากูด่ากูได้บุญ ด่ากูได้บุญอ่ะได้ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองไว้ให้ลูกหลานอ่ะหรือว่ามันมีคุณค่า มันมีคุณค่ามันไม่เหมือนพวกมึงหรอกนะคะมาหาด่าคนดีคนทำงาน ด่าคนดีคนทำงานเดี๋ยวมึงก็ได้ไป เอ่อถวายสังฆทาน เออเดี๋ยวมึงก็ได้ไปเราเดี๋ยวมึงก็ได้ไปดาวอังคาร ทำไมคะเอ้าเดี๋ยวมึงสิตุยแม่อันมึงก็ได้เคยได้ฟังอันผู้ใดให้ ใครให้หัวใจอบอุ้มขอบคุณ เอ่อขอบคุณหนูดะหนูตาค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ นี่ฉันจะบอกให้นะ ถ้าเกิดว่า เขาบอกว่า ประเทศไทย นะไอ้พวกที่ เข้ามา พยายามที่จะ พยายามที่ จะ เอาลัทธิสังคมนิยม พวกคอมมิวนิสต์แหละพวกคอมมิวนิสต์เก่าอ่ะ ไอ้พวกคอมมิวนิสต์เก่าเนี่ยมันจะถูกทำลายล้างด้วยตัวของมันเอง ประชาชนจะตาสว่าง แล้ว คำทำนายของหลวงปู่ฤาษีลิงดำน่ะ ท่านบอกว่า ประเทศไทยเราจะเข้าสู่ยุค กาลีบ้างกาลีเมืองที่คนเห็นผิดเป็นชอบเห็นชอบเป็นดี เห็นคนดีเป็นคนชั่วเห็นคนชั่วเป็นคนดี นะคะแล้วก็พระอะไรเนี่ยก็แย่ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างก็แย่ไปหมดอันนี้คำทำนายของหลวงปู่ฤาษีลิงดำเราผ่านจุดนั้นมาแล้วจุดจุดที่คนเห็นคนดีเป็นคนชั่วคนชั่วเป็นคนดีเราผ่านจุดนั้นมาแล้วก็คือยุคลุงตู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ประชาชนเห็นลุงตู่ว่าเป็นคนไม่ดีแล้วก็ด่าลุงตู่แล้วก็ไปยกย่องเชิดชูไอ้พวกที่ใส่ร้ายลุงตู่ปรับปรำลุงตู่ แล้วก็เราก็เห็นเอ่อพระเห็นอะไรที่มันผิดทำนองคองธรรมมาแล้วในยุคในยุคนั้น แล้วก็เห็น เอ่อ ความ บิดเบือนนะคะแล้วทำให้ฟอกขาวคนดีเป็นคนไม่ดีคนชั่วเป็นคนดีอะไรอย่างนี้อยู่ในยุคที่ คนไทยเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะคะเห็นคนดีเห็นผิดเป็นชอบเราผ่านจุดนั้นมาแล้วพอผ่านจุดนั้นมาแล้วก็มาเจอยุคที่มีโรคระบาดมีสงครามก็ผ่านมาแล้วสงครามรัสเซียยูเครนก็ผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้วแล้วก็มาเจอวิกฤตโควิดมาเจอโรคระบาดก็ผ่านมาแล้วโควิด สิบเก้า นะคะหลวงปู่ฤาษีลิงดำก็บอกว่าหลังจากผ่านวิกฤตตรงนั้นมาแล้วโลกเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนนะคะโลกเราจะเปลี่ยนไอ้พวกฝั่งยุโรปจากที่เคยเป็นมหาอำนาจจากที่เคยร่ำรวยมันจะยากจนแล้วมันก็ จะหมดเนื้อหมดตัวนะคะแล้วก็จะมีมหาอำนาจใหม่ในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะแล้วก็ ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งประเทศนั้นก็คือประเทศไทยมึง